ค่ะทางด้านหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดยะลานะคะ ยังคงมาตรการเฝ้าระวังและคุมเข้มการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เขตเมืองอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบยานพาหนะโดยเฉพาะที่ด่านตรวจหลักสเตง ซึ่งเป็นรอยต่อสำคัญสู่เขตเมือง โดยเน้นตรวจสอบเป็นพิเศษสำหรับรถยนต์เป้าหมาย สาม คัน และรถจักรยานยนต์ สิบเจ็ด คัน ซึ่งงานด้านการข่าวย้ำเตือน ให้เฝ้าระวังกลุ่มผู้ไม่หวังดีอาจนำไปประกอบวัตถุระเบิด และพยายามลักลอบนำเข้ามาก่อสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ หน่วยงานความมั่นคงค่ะได้แจ้งให้ทุกหน่วยงาน ให้นำข้อมูลการแจ้งเตือนที่เคยปรากฏก่อนหน้านี้ มาประกอบการพิจารณาอย่างรอบด้าน เพื่อเฝ้าระวังการก่อเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น พร้อมทั้งให้ตรวจสอบสิ่งผิดปกติอย่างละเอียดเพื่อการป้องกันเหตุ นอกจากนี้ยังได้กำชับกำลังพลและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทุกคนให้เพิ่มมาตรการระวังป้องกันตนเองอย่างสูงสุด และใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการเข้าตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเหตุก่อเหตุเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งอาจเป็นการล่วงเพื่อก่อเหตุซ้ำค่ะ และในช่วงเฝ้าระวังนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ